ครับศักดิ์รินทร์พาลุยครับผม ยามกับเหล็กครับ เป็นจังได เบิ่งหลังแรกมึงครับ ใส่เหี่ยหอยกับเหี่ยปู กับลำ ยังอยู่ครับ บ่ทันบ่ทันดีดอยู่ ยังครับ อืม ดีดแล้วหลังนึงครับ ว่าท่านตื่น เดี๋ยวจัดการกันครับ ใช่ไปอีกครับ โอ้ยลืมถุงมือ ครับ โอ้ยเบิ่งยังเบิ่งหลังเพิ่นกัน ให้กัดหนูนะ ให้กัดนี่ ครับได้แล้วแต้มหนึง เป็นหนูทองขาวครับ โอ้ โอ้อันนี้โดนเอียงนี่ โดนหนูซิ่งวะนี่ไหม โอ้ หนูซิ่งเขาก่อนครับ เหี่ยหอย กับเหี่ยล่ำผสมกันครับ หลังนี้หลังนี้หลังนี้เบิ่งหลังนี้บาดนี้ นี่ยังอยู่ครับ หลังนี้ยังอยู่ บ่วงบ่ขยับเด้ เหลี่ยมแมบก็อยู่บ่วง บ่วงสิบหลัง อันนี้ก็ยังอยู่ครับเนี่ย ยัง ครับ ยังมึงบ่วงมึง บ่วงบ่ขยับครับ บ่ทันขยับครับบ่วงบ่ทันขยับเลย บ่ติง นักบ่วงบ่ล้ม บ่ทันล้มอยู่ บ่ทันล้มบ่ทันล้ม ท่านได้ออก บ่ล้มบ่ล้ม นี่ปูอยู่คือเก่าอยู่นะครับเหียปู คือเขา นี่มันหยังคือแหลกๆจังซี่ โอ้ครับ นี่ครับ ยัง บ่ดีด ยังบ่ดีดครับ ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ย อืม โอ้ย ดีดดีดดีดบ่ติดวะ ดีดบ่ติด
ลั่นบักหลายหลังเลย
ฮะ
ลั่นบักหลายหลังเลยบ่วงกับ ห้อยข้านไป
เออ
หลายหลังเลย
หนูน้อยบ่ก่อนยันยันแม่นหนูน้อยวะ
น้อยบ่วงอันบ่แม่นบ่วงดีดแบบ ข้านมุนไปเบิดหลายหลัง
เออ
บ่แม่นหมา
บ่หมากับแมว ที่หนูท้องขาวตัวเดียวมันโอ้ย หนูท้องขาวใหญ่เลยนะห้ามเนี่ย เออ เขาว่าล่ะหนู
มันไปลอยอยู่เขาก็เลาะยางมานี่
เตี้ย
มาเขาก็มานั่ง ผมเห็นได้ยิน ยังดูดินมัน เครื่องบ่วงมันลั่นไหลหลังเขาเล่นนางสุ่มเล่น
<laughs> มันมักเป็นจั่งซั้นล่ะ
แค่ มุนอยู่ทางใต้น้ำเจ้า
เออ
ว่าก็เห็นบางอย่าง ใส่บ่วงแล้วแม่ มีไหมบ่มีห้อยคนใส่
มีเขาถอดออกเด้ เออ เขาใส่ไปว่านก้อนนี่ไหม <laughs> หนูแล่นหนูแล่น ห้อยหนูแล่น หนูแล่นหนูแล่น ไปไหนล่ะ ไล่เขาบ่วงบ่เขาไง หามัน เออดีดเฝ้าวะ <laughs> ดีดเฝ้าวะ เออ บัว ดีดเฝ้าดีดเฝ้าอีหอยหายเลยบาดนี่ อีหอยยังไม่ได้เอามาลืม โอ้ย เจ็บสนั่นแล้วเว้ย เอามาอยู่ กลับตัวอยู่นั่น <laughs> กลับตัวอยู่นั่นเบิ่งอดีตบ่ นี่หูน่ะ นี่บอกคน ทึ่งๆแหมมันเป็นป่องอยู่ตัว <laughs> เออทึ่งๆล่ะ นี่บ่ทันดีดอยู่ นี่ก็บ่ทันดีด ผู้ดีป่องคนข้างในพุ่นเนี่ย เป็นหูท่อนแหม
ใส่บ่วงก็สิเป็นตึงเลยบัดนี้
ถึกแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาอยู่คือเก่า
นี่ก็บ่ทันเข้าโอ้ นี่เดี๋ยวห้อยอัน ไม้เฮาดึงออกนี่
นี่ฟองแลนลงนี่
เออเขาใส่เอานี่นี่ตัวหนึงได้อยู่นี่ตัวหนึง
นี่เจ้าจ้อยสิคนนี้ มันมันมีตัวเดียวเนาะ
นั่น อยู่ใน
ตื่นล่างมา ต้องเรียกมาเผาออกได้ยินบ่เสียง
เออ
พวกปืนฟันไปไต่ยังไงเปลี่ยนเล่ากันบ่
ผู้ใดผู้ใด
ไอ้ไปหมาหมา
ดีดที่หลังเดียวนี่แม่บ่วงไหม
อยู่ช่วงเลย
นี่
ถือว่างไม่ถือกับ
อันนี้ถือครับ
ไอ้ตอกก็เบิ่งดูตอก ไหลเป็นได้ก่อน
สี่ร้อยห้าสิบ
ไปพา เพียง สั่งมันบ่ คือว่าสั่งอันกัน ปาดมาล่องกันลาดมาล่อง
กันล้านโอ้สองเดือนพุ่นเนาะ
ใช่เลย
จักมันขายได้แล้วบ่ฮู้ซื้อต่อเขา มันสั้นอยู่นี่ยิ่งได้สามตัวนี่
ติวเขาใต้ติว
อืม
ใต้ติวบ่
จะบ่แม่นบ่
สั้นแห้งบ่จ่อยสั้น
บ่แล้ว
สั้นสำเร็จ
สั้นพอดีพอดีเฮาสั้นล่ะ
สั้นมีพันมัน จ่อยสั้นท่าใด
บ่ได้ยินเสียงเลย
จ่อยสั้นท่าใดท่าใดบ่
เออท่านี้แหละ ไปปีลงนี่ เออ
เขาดีโยนบ่
โอ้ยเข้าไปแล้ว หลังหนึ่งถือหนูซิ่งปอบมึงเอ้ย หนูต้องเขา ติดกับ
น้องดูผาจักบาทผา ติดคักติดเนี่ยเต็มติดกัน เลี้ยงเสียงก็ได้มันบ่เหลี่ยมตาเจ้าของบ่
เมื่อยสิ มันยิงเข้าไปแล้วมันบ่เห็นดิ สำนี้แล้วครับ
จักบาท
ได้แต้มหนึ่ง